ทางด้านทีมนักตบสาวสวัสด์แคทประเดิม สาม แต้มในเลกที่ สอง ด้วยการตบเอาชนะขอนแก่นนคร สามต่อศูนย์ เซตค่ะ ที่ห้อง เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์โคราชได้มีการแข่งขัน เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบเก้า ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เกมที่ แปด ของฤดูกาลประเภททีมหญิง พบกันระหว่างทีมนครราชสีมาคิวมินซี วีซี ทีมอันดับที่ สอง ของตาราง ลงสนามในชุดสีน้ำเงิน เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับที่ หก ของตาราง อย่างทีมแก่นนคร มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ วี ซี ที่มาในเสื้อสีชมพู โดยผลงานการลงสนามในเลกแรก เป็นทางทีมแคทเดวิลตบเอาชนะทีมแก่นนคร มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วี ซี ได้ สามต่อศูนย์ เซต ส่วนในเกมนี้ทางด้านนครราชสีมาคิวมินซี วี ซี ได้เล่นที่สนามห้อง เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์โคราชเป็นครั้งแรก ซึ่งมีแฟนวอลเลย์บอลให้กำลังใจเต็มสนาม โดยผลการแข่งขันในเกมนี้เป็นทางด้านสวัสด์แคทโชว์ฟอร์มได้อย่างทีมทางด้านแคทเดวิลค่ะ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการตบเอาชนะทีมแก่นนคร ขาดลอยไป สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง เก็บ สาม แต้มประเดิมการลงสนามในเลกที่ สอง เก็บคะแนนเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด แต้ม จากการลงสนาม แปด เกม รั้งอยู่ในอันดับที่ สอง ของตาราง ส่วนทางด้านทีมแก่นนคร มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วี ซี มี ห้า แต้ม จากการลงสนาม แปด เกมเท่ากัน โดยการแข่งขันจะหยุดพักในช่วงปีใหม่ หนึ่ง สัปดาห์ ก่อนที่จะกลับมาลงสนามอีกครั้ง ในวันเสาร์ที่ หก มกราคม ทำการแข่งขันกันที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์โคราชค่ะ